น้ำตาลูกผู้ชายที่ต้องหมดอนาคตเพราะลมปาก สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ ณ ตอนนี้ครับนักเตะคนหนึ่งที่ใช้คำว่าหมดอนาคตไปแล้ว แล้วก็ อยากได้รับโอกาสการลงสนาม อยากกลับมาเตะฟุตบอล เขาคือชอเฟลิกครับ ก่อนหน้านี้เคยอาจจะพูดถึงชอเฟลิกไปแล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งนับวัน เรื่องราวของชอเฟลิกมัน น่าสงสารมากนะครับในตอนนี้ เกมล่าสุดครับที่แอตมาดริดนั้นบุกไปพบกับราโยบาเยกาโนครับ แล้วก็สามารถโอ้ พังประตูได้ถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับผมที่คัมโปเดลฟุตบอลเดลวาเลกัสนะครับต่อหน้าแฟนบอล หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบหก คนครับ แอตมาดริดเนี่ยโอ้โหรัวยิงกันอย่างสนุกประมาณครับอองตวนกรีซมันนี่โอ้โหยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกด้วยนะครับผมยิงตั้งแต่นาทีที่สองเดอปายก็ยิงโมริน่าก็ยิงโมราต้าสองประตูคอริอันหนึ่งประตูปิดท้ายด้วยยอเรนเต้หนึ่งประตูครับ นักเตะของแอตมาดริดดีใจเป็นอย่างมากครับทีมสตาฟนักเตะสำรองสำรอง ดีใจสุดๆนะครับยกเว้นนักเตะคนหนึ่งครับที่สวมเสื้อหมายเลขสิบแปดครับย้อนกลับไปเนี่ยเขาถูกแย่งเบอร์เสื้อนะครับผมตอนแรกเนี่ยเขาใส่เบอร์เจ็ดนะครับแต่พออองตวนกรีซมันนั้น อยากได้เบอร์นี้แล้วก็ก็คือเป็นเบอร์เก่าของกรีซมันนั่นแหละแล้วก็เอาเบอร์นี้กลับไปครับ ชาเฟลิกมาใส่เบอร์สิบแปดครับแต่ว่าการกลับมาของชาเฟลิกในรอบนี้เขาก็รู้ดีแหละครับว่าอนาคตกับแอตมาดริดนั้นมันมืดมนแต่เขาก็ไม่คาดคิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ครับ ตอนที่ชาเฟลิกนั้นเดินทางกลับมาครับ เขาเนี่ยถูกจับไปแยกซ้อมกับนักเตะเยาวชนครับไปเล่นลิงชิงบงลิงชิงบอลกับนักเตะเยาวชนเฟลิกก็ยิ้มแย่ๆเลยครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับก็ ตัวเองก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ถูกจ้างนะ เอริเกเซเรโซครับที่เป็นประธานสโมสรของแอตมาดริดเนี่ยก็มีการพูดคุยกับทางนิโกซิโมเน่ครับซึ่ง สิ่งที่เฟลิกเนี่ยย้ายไปที่เชลซีเนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของซิเมโอเน่ครับซึ่งเฟลิกเองเนี่ยต้องการเล่นเกมรุกนะแต่ว่าการอยู่กับซิเมโอเน่เนี่ยมันก็อย่างที่ทราบกันนี้ครับว่าแท็กติกรับจ๋าๆโอเคแหละที่มี เจ็ดศูนย์ นะอย่างเช่นเกมที่ เจอกับราโยบาเยกาโนแต่ว่าถ้าใครได้ดูเกมของแอตมาดริดก็จะรู้ครับว่าเป็นทีมที่รัดกุมในเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านของเฟลิกเองก็ไม่ได้มีความสุขมากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าการที่ย้ายกลับมาครับที่แอตมาดริดในคราวนี้ครับ อนาคตของเขามันดับมืดลงไปเลยครับสามเกมแล้วนะครับที่แอตมาดริดเนี่ยลงเตะไปครับเจอกับกรานาดาครับทีมชนะ สามหนึ่ง เปิดบ้านแต่เฟลิกนั้นก็ไม่รับโอกาสการลงสนามครับเกมเสมอกับเรอัลเบติสครับ ศูนย์ศูนย์ เฟลิกก็ไม่รับโอกาสการลงสนามและเกมที่เจ็บปวดที่สุดคือเกมล่าสุดครับ เจอกับราโยบาเยกาโนทีมเนี่ยบุกไปชนะถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะส่งเฟลิกซ์ลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะเกมมันขาดไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่คิดแบบนั้นครับจริงๆเนี่ยเฟลิกซ์จะลงตั้งแต่ในช่วงของ ครึ่งหลังแล้วก็ได้ครับเพราะบอลเนี่ยมานำขาด สามศูนย์ ตั้งแต่ในช่วงของหมดครึ่งแรก สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ก็ยังเงียบกันอยู่ครับสุดท้ายเฟลิกซ์ก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามครับเฟลิกซ์ก็ได้เห็นโมราต้าลงแทนที่ของเดอปายตั้งแต่ในช่วงของต้นครึ่งแรกลีโน่แทนที่ของกาลาสโก ยอเรเต้ลงแทนที่ของเดอปอลคาเรียลงแทนที่ของคริสมันคราสกาโซยุนชูลงแทนที่ของปาโบบาริออส เขาก็ได้แต่มองแต่มองแต่มองเปลี่ยนครบห้าคน ซิโมเน่ก็ไม่เหลียวแลในสนใจครับ กล้องจับผ่านมาครับชาวเฟลิกซ์นั้นนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองแล้วก็ฟุบลงไปครับมีแบบน้ำตาคลอคลอที่เบ้าตาเนี่ยมีเหมือนมีน้ำน้ำอยู่นะครับ ก็เข้าใจเลยครับว่าการกลับมาในคราวนี้ของชาวเฟลิกซ์มันเหมือนการตัดขาดอนาคตของตัวเองครับแต่ที่บอกว่าหมดอนาคตเพราะลมปากเนี่ยเพราะว่าแอตมาดริดเนี่ยก็ทราบดีครับว่าชาวเฟลิกซ์เนี่ยไม่ต้องการอยู่กับทีมอีกแล้วแต่เฟลิกซ์เองก็ไปพูดเลยครับว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายออกจากแอตมาดริดเขาต้องการย้ายทีมแน่นอนแหละครับว่าใครก็ใหญ่กว่าสโมสรไม่ได้แต่ สิ่งที่เฟลิกซ์ถูกกระทำนั้นมันก็น่าสงสารจริงๆนะครับ จากนี้เดี๋ยวมารอดูนะครับเฟลิกซ์เนี่ยจะย้ายไปไหนหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็มีหลากหลายทีมนะครับที่สนใจตัวของเจ้าเฟลิกซ์อยู่ครับมันจะเป็น อัลฮิลาลครับทีมที่มีสตาร์ดังคับคั่งครับทั้งมัลคอมเนมาคาลิดูคูลิบาลีโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเรียกว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมซุปตาร์มากๆครับเซอร์เกย์ มิลินโควิชซาวิชแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าแนวรุกของทีมจะเต็มแล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าชาวเฟลิกซ์คนนี้เนี่ยโอกาสลงสนามมันมันยากมากๆจริงๆนะครับที่จะรับโอกาสสนามการแบบลงเล่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเรียกว่าตอนนี้ อนาคตของเขามันแทบจะหมดลงไปแล้วแหละครับผมสำหรับนักเตะเบอร์สิบแปดอย่างชาวเฟลิกซ์คนนี้ครับเพราะว่าการ pre-season นะครับก็ชื่อก็ไม่ได้มีอารมณ์อะไรอะไรกับเขากันเลยนะครับเพราะว่า เฟลิกซ์เองเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ใน Instagram ส่วนตัวนะเขาก็ยังเป็นชื่อของเชลซีอยู่ในบนหน้า Instagram แต่ตอนนี้ครับหน้า Instagram ของชาวเฟลิกซ์เนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเชลซีแอตมาดริดเป็นแค่บอกว่าเป็นนักเตะของโปรตุเกสเท่านั้นครับและเป็นแบบนี้อยู่ครับการติดทีมชาติไม่ต้องพูดถึงเลยครับใครจะลากแกไปเลยครับเพราะว่าโอกาสลงสนามไม่มีเลยนักเตะโปรตุเกสก็ดีกันมากมายหลายคนโอเคแหละว่าเฟลิกซ์กับทีมชาติจะเล่นแบบดีใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้รับโอกาสการลงสนามแบบนี้คนอื่นจะมองยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อนาคตของเฟลิกซ์นั้นต้องดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงกลับเชลซีน่าจะยากครับเพราะพอชเนี่ยไม่ได้เอาครับ บาร์เซโลนาเนี่ยก็มีข่าวคราวว่าจะยืมตัวหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ครับลามินยามาลนั้นโอ้โหผลงานโดดเด่นครับในแนวรุกสุดๆเพราะฉะนั้นครับตอนนี้จะไปบาร์ซ่าก็ยากจะไปซาอุดิอาระเบียไหมเพราะว่าตลาดนักเตะของซาอุดิอาระเบียเนี่ยปิดลงประมาณยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ก็จะตัดสินใจแล้วนะครับว่าชาวเฟลิกซ์จะเอาอย่างไร เพราะด้วยอายุอานามของเฟลิกซ์เองเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบสามยังยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวต้องมารอดูว่าเฟลิกซ์นั้นจะเอาอย่างไรต่อไปนี่คือนักเตะโกลเด้นบอยครับครั้งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกแต่ดาวรุ่งคนนี้กำลังหมดอนาคต นั่งสำรองก้นด้านแล้วก็ต้องเสียน้ำตาแล้วก็เฝ้ารอโอกาสที่ดูแล้วไม่มีวันจะมาถึงถ้าเขาไม่ย้ายทีมอนาคตของเฟลิกซ์นั้น จบลงอย่างแน่นอนครับ คิดเห็นอย่างไรกับเฟลิกซ์คิดว่าควรไปทีมไหนอยากให้กลับมาเชลซีไหมหรือทีมไหนอยากได้หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ